สวัสดีมิตรรักนักเตะกันทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Blitz Error ครับผม เจอกันอีกแล้วนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะนะฮะ มาทำ challenge ครับ เป็น challenge ที่ผมเตรียมการไว้นานแล้วนะครับทุกคน คือผมมีแนวคิดที่ว่า ถ้าเรานะครับผมเล่นแต่ตัวฟรีอย่างเดียวนะครับ กับ เวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดนะฮะ โดยที่เราจะไม่ใช้ทอง แม้แต่บาทเดียวนะครับ มันจะเป็นยังไงครับทุกคนก็เก็บไปเรื่อยๆครับ ก็จะพยายามครับทำให้ได้ครับ challenge นี้นะ ก็ชวนเพื่อนๆด้วยครับว่า ลองมาทำกันดูครับ ลองเล่นเฉพาะตัวแจกนะครับผมและล่าสุดนะครับก็มีการแจกโค้ดด้วยนะครับทุกคน แจกโค้ดอมริม2บูทนะครับ แล้วมาพร้อมกับ ฟังก์ชันพิเศษนั่นก็คือ Link Up Play นั่นเองนะครับผม เอาละครับ ก็ผมได้เตรียมการนะครับ ตั้งแต่แพ็ค โรนัลโดนะครับ Big Time โรนัลโดนะครับ ก็ทำการ พยายามสุ่มให้ได้นะครับ ตอนนั้นจะมีกล่องสีชมพูนะครับ ให้สุ่มได้ 1 กล่องนะครับ ผมก็รีไปเรื่อยๆครับทุกคน พยายามครับสู้แบบอดหลับอดนอนนะครับ รีไปประมาณเป็น100 ID ครับ ก็ได้มา 1 ตัวนะครับ ก็สะสมมา ตั้งแต่ตอนนั้นนะครับ และตอนนี้ก็ได้เวลาเปลี่ยนภาคแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า ID ที่ผมเตรียมไว้มีเงินมีทองอยู่เท่าไหร่แล้วนะครับผม แต่เราจะไม่ใช้นะครับผม เราจะใช้ตัวฟรีอย่างเดียวครับ แล้วไปดูกันครับว่าผม มีตัวอะไรบ้างนะครับ ในวันที่ผมอัดคลิปอยู่นี้นะครับ ก็มีแพ็คเข้ามาใหม่ด้วยนะครับผม เป็นแพ็ค Epic Showtime นะครับผม การจ่ายบอลยาวนะครับ ในแนวทะแยงนะครับ นั่นก็คือสไนเดอร์แล้วก็เอโต้นั่นเองนะครับผม ในแพ็คนี้นะครับ มีEpic เข้ามา 2 ตัว แล้วก็ Showtime 2 ตัวนะครับ พบกับเวนิซิอุสจูเนียร์นั่นเองนะครับผม ก็ถึงแม้ว่าเราจะมีแพ็คแรกนะครับ เป็นแพ็คแรกของเวอร์ชัน2026 นะครับ เข้ามาให้เปิดเข้ามาให้สุ่มแล้วนะครับ แต่ ID นี้เราทำ challenge ครับ เราจะเล่นเฉพาะตัวฟรีเท่านั้นนะครับ ตัวแจกตัวแรกนะครับผม เราจะไม่ใช้ทองซื้อเลยนะครับผม สะสมทองไว้อย่างเดียวนะครับผม ก็จะพยายามทำให้ได้นะครับ เริ่มต้นตั้งแต่แพ็คนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าผมจะใช้ตัวฟรีได้ตัวไหนบ้างนะครับ เอาละครับ เราขอสุ่มตัวฟรีก่อนนะครับ เป็น กล่องของขวัญสีชมพูแล้วกันนะครับผมเนี่ยเรามาดูแพ็คนี้ครับผมเป็นแพ็คของ Partner Club เองนะครับ มาดูกันครับว่าจะได้ตัวไหนครับผม โอ้โห อย่างเท่ครับทุกคน กราฟิกเปิดตัวแบบใหม่นะครับ โอ้โห เท่มากเลยครับผม เฮ้ย มีจับการ์ดด้วยนะครับผม จับการ์ดแล้วก็ยืนโชว์การ์ด โอ้โห อย่างเฟี้ยวอ่ะทุกคน เฮ้ย ดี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  ชอบครับผมชอบ <laughs> ได้เป็นนักเตะจากแมนยูครับ ในตำแหน่ง DMF ครับผม แล้วแมนยูมีตัวเดียวด้วยนะในแพ็คนี้ <laughs> ได้แมนยูครับ ตอนนี้เราก็มีทองทั้งหมดนะครับ 540 ทองนะครับผม ก็ยังไม่ได้ใช้ครับ และก็จะไม่ใช้นะครับผม กะว่าจะเก็บจนเปลี่ยนภาคใหม่ภาคหน้าเลยนะครับผม ยังเหลืออีกหนึ่งกล่องนะครับผม เป็นกล่องจากการทำกิจกรรมนะครับผม ปุ๊บ นี่ โอ้โห ได้เป็นเดอบรอยครับผม อุ้ย สุดยอด สุดยอดนะ กราฟิกทันสมัยมากครับผม นี่ มาแล้ว ฉันคือเดบรุย เดบรุย เดบรอยนั่นเองนะฮะ <laughs> เอ้ย ดวงดี ดวงดี ฮะ ของฟรีที่ดีมากนะครับ เป็นการ์ดไฮไลท์นะครับผม ก็เข้าไปทำได้นะครับ ในกิจกรรม เล่นกับ VS กับอะไรนะ กับ AI พูดถูกพูดผิดขออภัยด้วยครับผม <laughs> แหมแต่ดูจากการ์ด Epic มาใหม่นะครับ ทั้ง Epic ทั้ง Showtime นะครับ รูปภาพค่อนข้างสวยนะครับผม ล่อตาล่อใจจริงๆเลย กดสักทีดีไหม <laughs> โอ้ยังไม่ทันได้ทำ challenge ก็ใจอ่อนซะแล้วนะฮะ นี่ครับเรามาดู ID ผมครับผมนี่ครับก็เริ่มต้นตั้งแต่Big Time Ronaldo นะครับ ซึ่งมีสกิลพิเศษนะครับ2สกิลก็คือ Phenomenal Finishing นะครับ การจบสกอร์ทุกท่วงท่านี่นะครับ มีแปลไทยด้วยนะครับผม อีกหนึ่งสกิลพิเศษนั้นก็คือสกิลBullet Header นะครับ หรือ ลูกโหม่งหัวกระสุน <laughs> ไม่รู้แปลถูกหรือเปล่านะครับผม ก็ หลักๆแล้วEpic หรือว่า Big Time นะครับ ในภาคนี้นะครับก็จะมีสกิลพิเศษนะครับ กลายเป็น สองสกิลนะครับผมประมาณนี้ครับเป็นมาตรฐานแล้วกันครับผม ในภาคนี้นะครับ 2026 ก็จะมีการแจกนะครับ ลิโอเนลเมสซี่นะครับ ร่างShowtime ฟรีครับ คล้ายๆกับภาคที่แล้วนะครับ แต่ภาคนี้ คือตัวการ์ดสวยงามมากนะครับทุกคน แล้วก็มีการแจกโค้ดด้วยครับผม ให้เพื่อนๆนะครับทำการเล่น แมตช์ใดก็ได้นะครับผม vs AI แล้วก็ MVP ก็ได้ครับ เล่นแพ้ก็ได้เล่นชนะก็ไม่เป็นไรครับผมนับทั้งหมด 3 นัดนะครับ ก็จะได้รับฟรีเลยครับผม ก็จะเป็นโค้ดอามูริมนะครับ2 booster นะครับ ที่มาพร้อมฟังก์ชันพิเศษนั่นก็คือ Link Up Play นะครับผม เงื่อนไขก็คือนะครับ เราจะต้องใช้กองหน้าตัวเป้านะครับ ที่มี สไตล์การเล่นเป็น Fox in the Box นะครับ หรือว่าจิ้งจอกในเขตโทษนั่นเองนะครับผม แล้วก็ตัวปีกนะครับ LMF RMF เท่านั้นนะครับ สไตล์ก็จะต้องเป็น cross specialist นะครับผม ผู้ชำนาญการเปิดบอลนะครับผมการแจกนะครับทั้งโค้ชแล้วก็นักเตะมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเอาละผมขอจับลงทีมขอจัดระเบียบนิดนึงนะครับ
ก็มี
ก็จะอัปเดตเป็นเดียโก้ดาลอตแล้วกันนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นสไตล์ cross specialist นะครับ เราจะทำการ เชื่อมต่อนะครับ นักเตะ link up นะครับ โอเคครับ ได้มาหนึ่งตัวแล้วครับ ต่อไปเราก็ต้อง ไปเติมนะครับ กองหน้าครับผมให้ได้ตามเงื่อนไขนะครับ ต้องมาดูอีกทีหนึ่งครับว่าพี่โดจะมีที่ยืนหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวเอาตัวเปิดก่อนครับเนี่ย ตัวเปิดก็จะเป็น Center Piece นะครับ โอเค Center Piece สไตล์ Cross Specialist นะครับผม โอเคครับ มีตัวเลือกไม่มากนะครับ ก็น่าจะเลือกเป็นตัวที่แจกนะครับ เอามายืนก่อนนะครับ นี่ครับ ลิงก์แล้วนะครับผมเมื่อลิงก์สำเร็จก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ เท่ๆแบบนี้นะครับพี่โดจะมีที่ยืนหรือเปล่านะครับ จะตั้งเป็น SS นะครับ เดี๋ยวลองตั้งเป็น SS ดูครับว่าพี่โดจะตั้งได้หรือเปล่าครับ SS นะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวขออัพเลเวลก่อนครับทุกคน เอาละครับ เรียบร้อยครับ โอ้ ได้มาเพิ่มอีก 50 เหรียญครับ เฮ้ย ดีดีดี เป็นการ ทำภารกิจเสร็จสิ้นอีกหนึ่งอย่างนะครับผม นี่ครับ รับรางวัลนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูหน่อยครับ อันนี้ก็จะเป็น รางวัลแบบใหม่นะครับ เนี่ยมันจะเป็นสไตล์คล้ายๆโดมิโนนะครับทุกคน เอ๊ะไม่ใช่สิ คล้ายๆบิงโกนะทุกคน เปิดรางวัลให้เป็น แนวเดียวกันนะครับ แล้วก็จะมีการลิงก์กันนะครับผม ลิงก์ไปมาไปมา เป็นการ โยงเส้นนะครับผมเนี่ย นี่ครับได้แล้วครับ 50 เหรียญครับ กลายเป็น 590 ทองแล้วครับเพื่อนๆเนี่ย ก็ยังไม่ใช้ครับ เก็บไปเรื่อยครับผม เก็บให้นานที่สุดครับ เราจะใช้เฉพาะตัวฟรีครับผม ตั้งแต่เล่น eFootball มานะครับ ภาคนี้นะครับ ใครที่เป็นมือใหม่ครับ สายใหม่ครับ แบบว่า โคตรโชคดีอ่ะ ผมบอกเลยนะครับ แต่ก่อนมีของแจกน้อยมากนะครับ ทุกวันนี้มีแจกโค้ดด้วยนะ สุดยอดเลยครับผม ก็แล้วตัวดีๆทั้งนั้นเลยนะครับผม สามารถทำภารกิจเพื่อรับนักเตะฟรีได้ด้วยนะครับทุกคน มีทั้งกล่องสุ่มกล่องแรกนะครับผม เดี๋ยวขอไปดูนะครับ จุดโทษนิดหนึ่งครับ ว่ามีนักเตะเข้ามาใหม่คนไหนบ้างนะครับ ก็ยังงงๆอยู่ครับ ภาคใหม่นี้ครับ บางทีก็เข้าผิด นะเมนู <laughs> มันสลับไปหมดเลยนะครับ ก็ต้องปรับตัวอยู่นะ นี่ครับ โอ้โห มี อีเดนฮัสซาร์ดด้วยนะครับ รับฟรีครับผม ในการล็อกอินนะครับผม โอ้ย ตัวการ์ดสวยมากครับผม อีเดนฮัสซาร์ดนะครับ อายุ 28 ปีครับ เรอัลมาดริดนะ ถนัดเท้าขวาครับผม ปีกมากผลงานนะครับผม สกิลพิเศษนะครับ ก็จะมีการจ่ายบอลแม่นทุกช่วงท่า ดีครับ น่าจะเป็น phenomenal pass นะครับ แปลมาเป็นไทยแล้วก็เท่ครับ แล้วก็จะมีแพ็คนี้นะครับ แฟรงค์รายการครับผม อันนี้น่าจะมาแทนดร็อกบาร์นะครับผม ดร็อกบาร์รอบที่แล้วยังไม่ได้เลยครับผม มีใครยังไม่ได้ดร็อกบาร์จากภาคที่แล้วบ้างครับ รอบนี้ก็ขอให้ได้แล้วกันนะครับผม นี่ครับ ก็น่าจะหมดแล้วนะครับทุกคน ประมาณนี้นะ โอ้ยังไม่หมดครับ ยังมีแพ็คราอูด้วยนะครับ นี่ อันนี้ก็ แพ็คนี้ก็น่าจะแตกง่ายกว่านะครับ มันจะมาแทนที่แพ็คเก่าของ เดวิดเบคแฮมนะครับ แล้วก็ กองเต้นะครับผมแพ็คนั้นจำได้หรือเปล่าครับ โอเคครับ โอ้โห น่าสนใจครับ อันนี้ต้องล็อกอินเรื่อยๆครับ โอเคครับ ID เราก็ มีอยู่ 590 ทองแล้วครับผม แล้วก็มีตัวเล่นประมาณนี้นะครับทุกคน โอ้โห ทีมเริ่มสวยแล้วครับ มีทั้งฟันไดนะครับ การ์ดเขียวนะครับ แล้วก็มี การ์ดแจกฟรีอีกนะครับ อันนี้เน้นตัวฟรีไปก่อนนะครับ ค่าพลังอยู่ที่ 300 3,030 นะครับ แล้วก็มีโค้ดด้วยนะครับแน่ไม่ธรรมดาครับผม เมื่อกี้ก็ได้มาอีกตัวนะครับผมจากโก้นะครับผม เดี๋ยวขออัพเลเวลก่อนนะครับ อยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย โอ้ได้มา overall 99 นะครับผม แต่ก่อนร่างเก่าก็จะเป็นร่างเซนเตอร์แบ็กนะครับผม รอบนี้ก็เปลี่ยนตำแหน่งใหม่นะครับ เป็น LB นะครับผม ที่เห็นทั้งหมดนี้นะครับ ก็ได้จากการแลกดาวนะครับ แล้วก็เล่นทำภารกิจฟรีทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะมีการแลกeFootball Point ด้วยนะครับ 5,000 Point ก็จะได้เป็นคามาวินก้านะครับทุกคน คามาวินก้าร่างไฮไลท์นะครับผม ก็จะเป็นร่างสีเขียวๆนะครับนี่ฮะ ร่างเรอัลมาดริดนะครับ ค่าพลังตัน 100 นะครับ มีนักเตะฟรีจากดอร์ทมุนด์นะครับ แล้วก็จากอาร์เซนอลครับ เมื่อกี้ก็สุ่มได้เดอะบอยนะครับผม แล้วก็ส่วนการ์ดที่เป็น CMF นะครับ ก็จะเป็นการ์ดสีม่วงนะครับ อันนี้ก็ทำภารกิจจากหลงเหลือครับ เป็นตัวการ์ดวนนะครับ 33 ตัวในแพ็คนะครับ ผมก็ได้มาตัวหนึ่งก็เป็นตัวนี้นะครับจากโปรตุเกสนะครับ แล้วก็อยู่ในสโมสรปารีสด้วยนะครับผม เดี๋ยวขอลองอัพนะครับนักเตะจากแมนยูนะครับ ลองเข้าทีมดูหน่อยครับว่าค่าพลังจะสวยหรือเปล่านะครับ จะได้ประมาณเท่าไหร่ครับผม ตัวเก่าผมมีดีแคนไรท์นะครับ ค่าพลัง 100 นะครับอ๋อตัวนี้ได้มาเป็น 98 นะครับ เดี๋ยวขอดูไส้ในก่อนนะครับเพื่อนๆ เป็นสไตล์ Destroyer นะครับ ตัวทำลายล้างครับผม โอ้ค่าพลังค่อนข้างสวยครับอุ้ยรับดีรับดีครับ สูงสุดอยู่ที่ 98 นะครับ โอเคใช้ได้นะครับ โอเค โอเค ถึงแม้ overall 99 นะครับ แต่เอ้ย 98 นะครับ 98 แต่ไส้ในค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะครับเพื่อนๆ ก็สำหรับ EP นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม เชิญชวนเพื่อนๆนะครับ มาทำ challenge กันครับ เล่นเฉพาะตัวฟรีเท่านั้น นี่ แล้วเราก็จะไม่แตะทองเลยนะครับผม โอเค เราได้มาประมาณนี้ครับ ID นี้นะครับผม แพ็คนี้เราก็ไม่สุ่มครับ ปล่อยไว้อย่างนั้นเลยครับผม <laughs> โอเคครับ วันนี้ขอบคุณที่รับชมคลิปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่ครับ กับคลิปใหม่ที่ผมจะลงด้วยกันนะครับผม ก็ฝากกดติดตามช่องกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับผม แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ